กดได้ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านสิริธรรมนะครับ
คือเขา
เออ มันมีคนคือบ่หลายปานใดวะ เขาให้เข้าร้านวะเนี่ย เรื่องการแต่งตัว นี่ครับเรามาที่ร้านสิริธรรมนะครับผม
แม่
นี่ครับบรรยากาศ
เอาสี่ต้น อะไรก็ครับ แม่นครับเอาขึ้นรถมาเลยครับ
แม่น
ครับผม แม่นครับ แม่นครับผม
มันซื้อที่ไว้ครับ
ตอนนี้ก็เฮ็ดเพิ่งที่พักไว้ครับ
สิได้มาซื้อดูอยู่เด้อ สิได้มาซื้อหลายอยู่ว่าเราเริ่มก่อสร้างแล้ว อ๋อ อ๋อครับผม มันก่อสร้างแล้วเนาะ เก็บบิลไว้แลกของนะครับผม เก็บบิลไว้แลกของได้นะครับ ที่ร้านนะครับ แลกทีวีแลกอะไรได้เนาะเมื่อกี้พนักงานทางร้านก็บอก ครับบรรยากาศล่าสุด มาซื้อเสานะครับ เสาหน้า10เพื่อที่จะไปต่อมุกนะครับต่อมุกออกมาอีก4ต้นนะครับผม โอ้กระเบื้องงามเลย กระเบื้องโชว์ลาย24 นิ้ว 3 มิติ ลายใต้ท้องทะเลนะครับมีปะการังด้วยสวยงามมาก โอ้ ครับ FC สวยมากนะครับเป็นภาพที่แบบ เหมือนจริงเลยนะครับ ภาพเสมือนจริงเลยการมองนะครับ ดูเป็นศิลปะนะครับ หนูก็สั่งของครับอยู่ตรงที่เคาน์เตอร์นะครับผม สิริธรรมโฮมช็อปเซ็นเตอร์นะครับ ร้านใหญ่นะครับ กระเบื้องเนาะฝั่งนั้น กระจก ซองเมืองเจ้าของก็ได้วะ นี่แน่ เป็นอ่างล้างหน้านะครับเป็นซิงค์ ล้างหน้าอ่างล้างหน้า
ครับ เอารถไปฝั่ง
ฮะ
เอารถไปฝั่งคุณ
ขอเสือเขาได้วะ
ฮะ
ขอเสือแขนยาวเขาใส่นะ
จากแล้วถามแล้ว เบอร์10นะครับวันนี้เอานุก็มาในเบอร์13นะครับโอ้นี่เขาไปติดตรงไหนเงี้ยนี่
กระเบื้องแล้วนี่เป็นสี่อันเลย
ติดหมองฝาผนัง ผนังเนาะ
บ่แล้วพื้นใหญ่ก็ได้
พื้นเอาตัวนี้เป็นกลางแล้วก็เอาพื้นขาวๆปูนะปูก่อน
แม่น
รู้สึกว่าพื้นผนังงามครับผม
โอ้ยแม่ จะคันซะบ่
ลุยหักแล้วเนาะ
ขี่มา หาลุงพล
บูแล้วก็มา
เป็นแสนเลย
เมียนเลยครับ
ซูเปอร์โฟร์ ฮอนด้า หนูขี่ไปเนาะ หนูชอบสกิลไว้
800
จักบาท
800
เอ้าซื้อกะ
ต้นละ200มันบ่แม่นเสาใหญ่เลย
อ๋อ800 บาทนะครับ4 ต้น หนูถ่ายไปเลยเนาะ
เอามุมไหนก่อน
แล้วไอ้ยางไว้ค่ะ
เบิ่งไงเด้อเบิ่งไทยเด้อ
เดี๋ยว มา มาเลยมาเลย ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ถอยยาวเลยถอยยาวเลย ถอยไปเลยถอยข้ามไปก่อนถอยข้ามไปก่อน เดี๋ยวรอขึ้นนะครับ พี่น้องอยู่พี่ อยู่พี่ นี่นะครับเป็นบล็อกนะครับอิฐบล็อก นี่ครับโครงการล่าสุดนะครับโครงการล่าสุด ต่อมุกนะครับมารับเสาเนาะ ต่อมุกเพิ่มนะครับเรามาซื้อเสาอีก4 ต้นนะครับ เสาหน้า10นะครับหน้า10นี่ครับโอ้อาณาจักรเสา <laughs> อาณาจักรเสา โอ้ยขึ้นเสาสัญญาณด้วยนะครับนะ ใส่
น่าจะตัวที่มั้ง ว่า นี่น่าจะสอง เนื้อหาก็จะมา
เงาเท่าไหร่
2 เมตรอันนี้น่าจะสอง
นี่ละนี่ละ เฮ้ยมันยาวกว่า2 เมตรด้วยเนี่ย
อะไร
เนี่ย
ตัวใด
ตัวนี้
ตัวนี้แล้วประมาณนี้แหละ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาซื้อเสาเพิ่มนะครับเป็นโครงการใหม่ล่าสุดต่อมุกออกไปอีกนะครับ
ที่ฟองนี่ อายุบ้านเลยแล้วแบกผู้เดียว
ผู้ใดแบก
ใช้อยู่บ้านเนี่ย
ผู้ใดก็
บ่าพลัง
ฮะ
บ่าพลัง
สร้างนะ
บ่แล้วรุ่นอายอยู่บ้านนะแบกผู้เดียวเลย
โอ้บนหลังหักคุณเหรอ ขึ้นบ้าเลย
แมน
ตอนอุ้มตอนเอาขึ้นยังไงอุ้มขึ้นได้บ่ มีคนพยุง
แบกเลยแล้วงัดแบกเลย
มีคนซอยปะ
ยาง ผู้เดียวเลย
งัดขึ้นนะ
ตั้งก่อนนี้งัดมันตั้งก่อน
อ๋อตั้ง มาเรามาแล้ว นี่ครับโครงการล่าสุดเนาะ เอา แปดกว่าละเอาตอนยกขึ้นน้ำ ต่อมาแล้วนะครับทีมงาน
เอาไว้ดักเข้ามาให้นะครับ
ไว้ดักไว้ดัก
เอากระดาษไว้จากหัวเข้ามาเด้อ
<laughs>
ทีนี้ นี่ขอที่สุด ไปแล้ว นี่เป็นอะไรไหมครับ
บ่มี
โอ้ยสมัยนั้นอยู่นี่เบิดนะ
อันนี้ละผมว่า อันยืนอยู่นี่ละ
ไปเลยพี่
สูสีก็มูแล้วนะ
อ๋ออยู่นี่ไม่มีสองเมตรไปเลยพี่ โอ้ยตอนนี้เนี่ยปูงานอะไรเหรอเว้ย
เช็คหนึ่งหนึ่งวันเงาก็สองแล้วนั่นเนี่ย โอ้นี่ละ2 เมตรเนี่ย ถ่วมหัวคนสูง100 กว่า
เจ้ามีตารางเมตรป่ะ
บ่มีครับ
เราตั้งแค่เจ้าเลยเดี๋ยวเรื่องสูงกว่าเจ้าแน่นอนได้เบิด2 เมตร 2 เมตร เออสูงกว่าเจ้าสูงกว่าใครอ่ะ
เป็นไงล่ะ ช่าง
เมตร80มันก็สูงเลย แม่นอยู่ ผมว่าเจ้าเมตร80ก็ท่วม ผมไปก็ท่วมเหมือนกัน
แอดมินสิมาบ่ติมาหยังวะ
ไม่รีบ่